มาค่ะ เราจะมาหาวัตถุดิบในการที่เราจะไปทำ น้ำยาถูพื้นกันนะคะ นี่ค่ะ มะกรูดนะคะ หาง่ายๆเลยค่ะ ตามบ้านเรา หาไม่ยากค่ะ เราคัด ลูกมะกรูด ลูกที่มี ความแก่หน่อยนะคะ ดูจากลักษณะสีผิว จะออกสีเขียวแก่ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ น้ำยาถูพื้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมาทำน้ำยาถูพื้นกันนะคะ แล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้อะค่ะ
อย่างแรกนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม 3 ช้อนโต๊ะ น้ำยาล้างจานค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านะคะ 600 มิลลิลิตร เกลือป่นค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ มะกรูด 2 ลูก แล้วก็มีมีดนะคะ มีช้อน กรรไกรค่ะ แล้วก็เขียง
แล้วก็จะมีกะละมังอะค่ะ แล้วก็ขวดน้ำไว้บรรจุ แล้วก็เหยือกอะค่ะ
ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเติมน้ำลงไปเลยนะคะ ตามปริมาณที่ เราระบุไว้ ขั้นตอนที่2นะคะ เติมเกลือ1ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนที่3ใส่น้ำสไลด์ไปนะคะ1ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม 3ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะ หั่นมะกรูดนะคะ แล้วก็บีบลงไปนะคะแล้วก็ทิ้งเปลือกลงไปเลยเดี๋ยวเราจะมาขยำอีกรอบหนึ่ง ทำทั้งหมดเลยนะคะ2ลูก เมื่อเราหั่นใส่เสร็จแล้วนะคะให้เราใช้มือขยำ ขยำลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เราจะสัมผัสได้ว่ากลิ่น หอมมากเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมากรอก ลงภาชนะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกรอกลงภาชนะไว้สำหรับการนำไปถูพื้นของเรา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ผลิตภัณฑ์น้ำยาถูพื้น ไว้สำหรับใช้ในครัวเรือนของเรานะคะ ค่ะเรามาสาธิตการ ถูนะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่เราทำนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้ ใสสะอาดมากค่ะ เห็นไหมคะ หอมสดชื่น ใช้งานได้จริงนะคะ ประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ หนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้น้ำยาถูพื้นกันนะคะ